สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองนะท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์การเมืองชั่วโมงนี้มีเรื่องให้ต้องจับตามองนะครับนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดสภาวะสภาล่มเกิดขึ้นอีกแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราสามารถวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ปัจจุบันไปจนถึงอนาคตได้เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาดูทิศทางการเมืองไทยผ่านมุมมองของอาจารย์สุขุมนวลสกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับประเด็นแรกเลยนะ
ครับ
คิดว่าการ แก้ไขรัฐธรรมนูญก็คงไม่เดินหน้าในสมัยประชุมนี้
ครับ
นะเพราะว่ามีสมาชิกสภา
ฮะ
หลายท่าน
ครับ
บางพรรคเนี่ย เชื่อว่าถ้าดำเนินการตามนี้เนี่ยมันจะขัดกับ มติของกรรมการศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยไว้ว่าการร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับคือตั้งสสรเนี่ย
ครับ
ควรที่จะขอประชามติซะก่อน
เรื่องนี้มันเคยมีการยื่นให้ศาลธรรมนูญตีความแล้วใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ฉบับนี้จากเมื่อปี64
อ๋อฉบับก่อน
ฉบับ60นู่น
อ๋อ
ปี64ขอแก้แล้วก็บอกว่าถ้าจะทำ ทั้งฉบับเนี่ยนะ
ครับต้องทำประชามติ
ก็ ต้องทำประชามติ
ครับ
ทีนี้ทางฝ่ายประชาชนเขาก็ยืนยันว่าผลนี้จะถือว่าทำทั้งฉบับก็ไม่ได้เพราะว่าเห็นว่าบางมาตราจะต้องคงไว้มาตรา1มาตรา2อะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
ครับ
นี่ก็คือมุมของพรรคประชาชนนี่มันไม่ใช่แก้ทั้งฉบับ เพราะบางส่วนมันยังอยู่
จะครับ
ก็คือหมวดพระมหากษัตริย์กับหมวดความมั่นคง
ครับ
มันยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะแต่ว่ากับพรรคร่วมบางพรรค
คราวนี้ตัว
ภูมิใจไทยแหละกังวล
พรรคภูมิใจไทยกังวล เพราะนั้นรัฐบาลเลยไม่ได้เสนอในนามรัฐบาล
ครับ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทย แกนนำรัฐบาลเป็นฝ่ายเสนอ
ครับ
พรรคภูมิใจไทยประกาศเลยไม่ยุ่งสังฆกรรมด้วยโดยระบุชัดว่าถ้าทำไปเนี่ยอาจจะถูกลงโทษถึงขนาดยุบพรรค
ครับ
ถึงขนาดจะถูกกล่าวหาล้มล้างการปกครอง
กลัวจะโดนโทษหนัก
ครับ
เพราะว่ากฎหมายประเทศไทย
ครับ
บางทีมันไปถึงจุดนั้น
ครับ
ความกังวลมันก็เลยเกิดขึ้นแต่คนเขาก็ตั้งคำถามกับ
ครับ
ความเป็นผู้นำของพรรคเพื่อไทยนะอาจารย์คือเสนอในนามของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยถ้าจริงจังตั้งใจจริงๆเนี่ยทำไมไม่คุยกันให้รู้เรื่องก่อนที่จะมาเสนอให้มันผ่าน
เพื่อไทยอาจจะยังอยากจะขอเวลาทำความเข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ในการประชุมสภามันไม่รอโอกาสนั้น
ครับ
พรรคประชาชนก็เดินหน้า
เขาไปแล้ว
เขาจะชิงความได้เปรียบว่าเขาเป็นฝ่ายเสนอนะ
ครับ
เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นฝ่ายอ้างได้ว่าเขาเป็นฝ่ายแก้เรื่องรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
พรรคอื่นไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็เลยต้องพยายามขยับ
เห็นด้วย
ให้ทันเกมว่าตัวเองก็ต้องการที่จะไปเป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้กันอยู่นี่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นผลผลิตของเผด็จการ
คสช.
ครับ
เพื่อไทยเองก็ต้องการจะดันเพราะเราอย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยก็พูดเรื่องนี้ในการหาเสียง
ครับ แต่ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้ประชาชน ไม่งั้นแพ้ประชาชน ดูว่าก้าวทีหลังประชาชน
ครับ
พอนี้ปรากฏว่าพอจะเดินหน้าเขาจริงๆเนี่ย คุมพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้
ครับ
เพราะในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยที่พอใจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีหลายพรรคตัวอย่างเช่นรวมไทยสร้างชาติ
ก็โอเค
ประชาธิปัตย์เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นไปมาภูมิใจไทยก็เลยประกาศตัวเป็นอิสระ
ไปเลย
กลายเป็นว่าภูมิใจไทยเนี่ยไม่แคร์เพื่อไทยนะ
ไม่แต่ว่าก็เหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยก็ปล่อยให้ทำอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่า
จากการแถลงของเพื่อไทยก็คือถือเป็นเอกสิทธิ์ของสส
ใช่เพราะฉะนั้นคือสมมุติว่าถ้าเพื่อไทยต้อง
คือเพื่อไทยไม่กล้าลุกคาดกับภูมิใจไทยเรื่องอันนี้
นั่นแหละคนเขาก็เลยมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจริงจังตั้งใจแค่ไหนถ้าจริงจังตั้งใจมันก็น่าที่จะมีวิธีในการทำให้พรรคร่วมเนี่ย
เห็นด้วย
เห็นด้วยกันได้
ก็เนี่ยเท่าที่ดูเหมือนกับเพื่อไทยอยากจะรอเวลานั้น
ครับ
แต่ยังไม่ทันได้ทำเนี่ยประชาชนเดินหน้าซะแล้ว
อ๋อมันเป็นการชิงเหลี่ยมทางการเมือง
ชิงเหลี่ยมทางการเมืองครับ
สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นพรรคเพื่อไทยถูกตั้งคำถาม
ครับ
ในเรื่องของภาวะผู้นำ
ว่าจริงจังหรือเปล่า
จริงจังหรือเปล่ามีภาวะผู้นำ ขนาดไหน
ปรากฏว่าเพื่อไทยก็บอกก็เห็นใจภูมิใจไทย
ครับ
ที่กลัวเรื่องนี้นะ
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองก็เคยมีประสบการณ์กับการทำอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วก็โดนลงโทษทางการเมืองมาแล้ว
ครับครับแต่มันเห็นชัดตรงนี้ว่าเพื่อไทยแม้เป็นพรรคแกนนำแต่ไม่สามารถคุมเสียงเบ็ดเสร็จของพรรคร่วมรัฐบาลได้
ครับ มันเป็นแบบนี้มานานแล้วนะอาจารย์คือนี่มันคือ
เป็นแบบนี้มานานนะแต่มันเป็นการต่อรองไงนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันกลายเป็นว่า จากนี้ไปคนก็จะจับตาดูเวลาที่จะมี การเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยหรือการเคลื่อนของพรรคภูมิใจไทย
ครับ
จะต้องเต็มไปด้วยการต่อรอง
มันเป็นมานานแล้วไม่ใช่เหรออาจารย์สถานการณ์แบบนี้
มันเป็นมาแต่ว่า มันไม่ชัดเจนเหมือนครั้งนี้
ถ้าเหมือนพรรคนี้พรรคเพื่อไทยก็ยอมให้นะ ยอมให้เดินแบบนั้นแหละ ยอมให้มีการ walk out
เต็มใจยอมไหม
เต็มใจยอมไหม
ไม่น่าจะเต็มใจยอมแต่จำเป็นต้องยอม
ครับ
เพราะถ้าขาดภูมิใจไทยเสีย เพื่อไทยก็ไปยากเหมือนกัน
ไปลำบาก
ครับ
มันก็70เสียง
ครับ
นะแล้วยิ่งถ้ามองไปถึงพลังสีน้ำเงินในขั้วของสภาสูงด้วย
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นเสียงที่ไม่ธรรมดา
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องประนีประนอมกันไป
เพราะนั้นเชื่อว่าหลังจากเมื่อวานนี้ก็วันนี้ก็น่าจะไม่ผ่านเหมือนกัน
ก็จบไปนะฮะในเรื่องของรัฐธรรม่นูญ
ก็ไม ยังต้องจะงักรออยู่
ก็เท่ากับว่าเลือกตั้ง70เนี่ยเราจะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญ
ฉบับนี้แหละ
ฉบับ 60ไปก่อน
ครับ
นะฮะอยู่กันไปแบบนี้ไปก่อนแล้ว สถานการณ์ทางการเมือง หลังจากนี้พรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมเนี่ยจะเป็นยังไงอาจารย์
ก็รอดูต่อไปก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วดูท่าทีพรรคประชาชนดิ
ครับ
ถ้ามุ่งชนแต่พรรคเดียว คือตอนนี้สองพรรคเนี่ยมันมีรอยปริเห็นชัดแล้ว
ครับ
นะคราวนี้ประชาชนจะเอายุทธศาสตร์ไหน เล่นงานทั้งรัฐบาลหรือเล่นงานเฉพาะบางพรรค
ครับ
มันก็อาจจะเกิดการต่อรองในระหว่างพรรค
ก็ต้องรอดูพรรคประชาชน
ครับ
ว่าจะจี้กันไปยังไง
ครับครับ
ถ้าอาจารย์อ่านเกมของประชาชนจะจี้ไปทางไหน
คงจี้ไปทางพรรคเพื่อไทย เพื่อจะให้พรรคอื่นถอนความ
ถอนความวางใจอย่างนี้เหรอ
ถอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าเกิดมันอย่างนี้
มัน จะไปจี้อะไรเพื่อไทยเขาเป็นแกนนำรัฐบาลพรรคอื่นก็ต้องไปกับเขาไม่ใช่เหรออาจารย์
ไม่ใช่ เอางี้ ถูกแต่ว่าอย่างนี้สมมุติว่ามีการโหวตแล้วเกิดมีออกเสียงบ้างไม่ออกเสียงบ้างเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องต่อรองกันแล้ว ว่าต่อไปถ้าคุณจะสนับสนุนผมหมดทั้งพรรคเนี่ยคุณจะเอาอะไรจากผมไหม
ยื่นหมูยื่นแมว
เช่นหลายคนก็มองว่าเกมต่อรองเรื่อง
คาสิโนไหม
คาสิโนไหมอะไรกับเรื่องกัญชาเนี่ย
คาสิโนก็ยังยักแย่ยักยัน
ก็ยังต้องต่อรองกันครับ
กัญชาก็ยังไม่แล้วเสร็จ นะฮะก็ต้องรอดูเกมของทางด้านของพรรค
ครับ
ประชาชนด้วย
ใช่ใช่
อาจารย์คิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ที่พรรคร่วมเนี่ยมีรอยปริร้าวแบบนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน มันจะมันเลยไหมสำหรับคนดูมันจะดุเดือดไหมรอบนี้
ผมว่ามันจะมีเสียงแหว่งอ่ะ
คืออะไรครับเสียงแหว่ง
ก็คือได้ไม่ครบหมายความว่า วันนี้มันทั้งคณะก็ไม่ได้จี้เป็นรายบุคคลนะตรงเนี้ย บางพรรคอาจจะโหวต ไม่ครบ
มาไม่ครบ เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าอะไรทำให้เขาไม่สบายใจ
อย่าง อย่าง ภูมิใจไทย70อาจจะมา65สมมติมา60เงี้ย
ครับ
ขาดไป10
มันต้องไปดูละ
แล้วเป็นคนสำคัญ
ครับ
เป็นคนขอโทษ มีเสียงมีแสงเนี่ย
ครับ
ก็น่าคิดละ เพื่อไทยต้องเจรจายังไงเพื่อจะให้ได้เสียงครบ70
กลายเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะเปิดช่องให้มีการ
ต่อรอง
ต่อรอง
ครับ
เขย่า รัฐบาล
ครับ
มันจะถึงขั้นมีการปรับครม.หลังจากนั้นไหม
ก็อาจจะมีเพราะว่า
ครับ
ไม่ใช่อาจจะมีฟันธงได้เลยว่ามี แต่มันจะเป็นการปรับที่ทำให้ บางพรรค เสียไหมตัวอย่างอย่างเช่นคนเขามองกันอยู่ว่า พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยกระทรวงพลังงานของคุณอันตรายอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ถูกจับจ้องกันอยู่ตลอดนะแต่ว่ามันก็จะเกิดขึ้นในหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รายการปลายใจใช่
การอภิปรายนี้คือมันจะเป็นการเขย่าละ
ขยาว
มันจะเป็นการเขย่าครม.ตอนนี้ให้มันมีบางชิ้นส่วนหลุดออกไป และต่อกลับเข้ามาใหม่
ครับ
อาจจะประกอบรูปประกอบร่างเป็นครม.ใหม่กันออกมานะฮะ
ครับ เพราะคนกะอยู่แล้วว่าจะต้องมีการ
ปรับ
ปรับครม. โดยวิสัยของพรรคเพื่อไทย6 เดือนครั้ง
ครับ
ครับ
ในวิสัยของคุณทักษิณ
ครับ
ที่ชอบเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะฮะหรืออาจจะเป็นการปรับแค่ข้างในพรรคเพื่อไทยอาจารย์
ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันเพราะว่าเราดูคุณทักษิณก็
จะได้
ไปไหนมาไหนก็ห้อมล้อม แต่ดูไปแล้วการปรับเนี่ยก็คงไม่ได้เสนอคนหน้าใหม่เพราะเห็นคนห้อมล้อมท่านอยู่ก็หน้าเก่าๆ
ครับ เป็นเก้าอี้วน
ครับ
ดนตรีร่าเริงกันไปอยู่ตรงนั้นนะฮะอาจจะไม่ได้แตะพรรคอื่นด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าแตะพรรคอื่นนี่มันเกิดแรงกระเพื่อมนะ
ครับครับ ครับครับ เป็นไปได้ฮะ
ทุกวันนี้มันก็มีความขลุกขลักกันอยู่ในตัวพอสมควรอยู่แล้วยิ่งไปแตะยิ่งอาจจะ
อาจจะไม่ ครับ
ทำงานกันยากขึ้น
แต่อย่างบางพรรคเขาก็มองเหมือนกัน
ครับ
ว่าบางพรรคก็อยากปรับเหมือนกันตัวอย่างอย่างเช่นพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ครับ
คนก็บอกว่า คุณอะไรนะ
ธนกร
ก็เป็นคนซึ่งถูกวางตัวว่าเป็นมือหนึ่งของพรรคเหมือนกันนะ
วังบุญคงชนะ ต้องมีตำแหน่งแล้วรัฐมนตรีไหนดีสำนักนายกไหม
แต่โควต้าของพรรคมีแค่2เนี่ย
ครับ
ว่าไง
จะคุยกันยังไง
ครับ
ก็ต้องรอดูหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจารย์คิดว่าฟอร์มอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ของพรรคประชาชนจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือโดยที่ผ่านมานี่ผมว่า
ครับ
ก็สอบผ่านทุกครั้ง
แล้วรอบนี้ล่ะ
ก็คงสอบผ่านอีกแหละแต่นั่นแหละมันจะเป็นความผิดส่วนดูเป็นความบกพร่องบางบุคคลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือทั้งองคาพยพ
ครับ ครับ
ทั้งรัฐบาล
ต้องรอดูว่าเขาจะจี้
ครับ ครับ
เรื่องอะไร
ครับ
ยังขายได้อยู่ใช่ไหมพรรคประชาชนเพราะว่าการอภิปรายที่ผ่านมานี้ก็ไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมเท่าไหร่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะผิดหวังข้อมูลเยอะแต่มันไม่เร้าใจอ่ะ
จะเล้าใจไม่เล้าใจแต่ว่าเขาคิดว่าเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมา
ครับ
คะแนนก็ขึ้นนะ
เขามองแบบนั้น
ครับ
ถึงเขาจะได้มาเสียงเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นเสียงสวรรค์มีความสำคัญสูง
ครับ คะแนน รวมทั้งคะแนนโดยรวมเนี่ย ก็ขึ้น
อาจารย์คิดว่าการที่ทางด้านของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเนี่ยยังยึดมั่นในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นพลังแห่งฝ่ายอนุรักษ์นิยมไหม
มีส่วนมากเลย
มากเลยเหรออาจารย์
มากเลย
มันเป็นชุดแนวคิดหรือมันเป็น power ที่มีอยู่จริง
มันเป็นจุดไหนหมายความว่า มันมีส่วนที่เอาองค์กรอิสระเข้ามาช่วยคุม
มันทำให้
มีใช้นิติสงครามได้
ครับมันมีองค์กรอิสระเข้ามาช่วยคุมซึ่งทำให้แต่ละพรรคตัดสินใจโดยความไม่เป็นอิสระ
ใช่
กังวลไปหมด
ใช่
นะฮะอันนี้คือการ
ก็ดูแม้กระทั่งเนี่ยพูดกันตรงๆอ่ะนะ
ครับ
บางพรรคไม่กล้าเสนอบางคนเป็นรัฐมนตรีเพราะกลัวเนี่ยคุณพิชิตชื่นบานโดนว่าเอ๊ะรู้ทั้งรู้แล้วตั้งได้ไง
ครับ
เพราะนั้นเราเห็นบางคน นะเข้มแข็งอยู่ในรัฐบาล พอมารัฐบาลเศรษฐาหลุดก็กลายเป็น ต้องไปอยู่วงนอกแล้ว
มันเป็นแบบนั้น
ครับ
นะฮะนี่คือ power ของพลังฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ครับครับ
ที่มันยังปรากฏอยู่
ครับ
แต่ในมุมของอาจารย์ก็คือไอการแก้ธรรมนูญครั้งล่าสุดที่มันทำให้สภาล่มเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดความระหองระแหงไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับรัฐบาล
ใช่ใช่ใช่
ก็ยังอยู่กันไปได้
ก็เข้าใจความจำเป็นของบางฝ่าย เหมือนอย่างเพื่อไทยก็บอก เห็นความจำเป็นของภูมิใจไทย
ครับ
เห็นความกลัวของภูมิใจไทยว่าเป็นเรื่องมีเหตุผลไม่ใช่ไม่มีเหตุผล
แต่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยมันมีลักษณะของการไม่เห็นพ้องกับเพื่อไทยในหลายประเด็นเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อการจับมือกันในอนาคตหรือเปล่า
มันก็ต่อรองไปตลอดเดินหน้าด้วยการต่อรองถ้าไม่ต่อรองก็ชังกัน
มันจะมีคำว่าเห็นฝ่ายเพื่อไทยบอกเดี๋ยวอนาคตไปล้างแค้นหลังเลือกตั้งรอบหน้าเดี๋ยวล้างแค้น
มันก็รอให้ผลเลือกตั้งออกมาก่อนแต่ว่าบางทีก็ต้องกลับก็คืนความแค้นเข้าไปในอกถ้าผลเลือกตั้งมันออกมาไม่ตรงกับที่ตัวเองคาด
ถ้ายังจำเป็นต้องใช้เขาอยู่
ประชาชนยังสนับสนุน เขาอยู่มันก็ต้องกลืนความแค้นใส่อกเหมือนกัน
เพราะด้วยจำนวนตัวเลข
ครับ
มันขาดกันไม่ได้
มันกลายเป็นรัฐบาลผสม
ครับอยู่ดีๆเพื่อไทยจะไปจับกับก้าวไกล เป็นไปไม่ได้
นี่คือสิ่งที่ทำให้เพื่อไทยได้เป็นวันนี้ก็คือการสกัดสีส้ม
ที่ทำให้คุณทักษิณกลับมาวันนี้ที่ทำให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลวันนี้เพราะไปสกัดเขา
มารับปากก็จะมาสกัดเขาแล้วจะมากลับกำไปจับมือเขาได้ไง
โอ้ ในอนาคตอย่าหวังเห็นภาพนี้
ไม่คงไม่ได้เห็นหรอก
แม้เวลาผ่านไปไปสู่การเลือกตั้ง70เหลืออีก2 ปีก็ไม่เห็น
ไม่คงไม่เห็นหรอกครับยกเว้นแต่ว่าไม่แน่คือการเมืองมันเปลี่ยนได้
มันเร็ว ยังไงอาจารย์ หมายถึงว่าตอนนั้นความไว้ใจที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมี
นี่หัวนิ้วสมมติการแก้รัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยท่าทีของแต่ละพรรคก็ต้องกลับไปปรับตัวอีกการเมืองมันเปลี่ยนได้ตรงนี้
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนถึงขั้นกลับข้างไง
เพราะมันมีเรื่องของการดิวกันไว้
เรื่องตั้งท้องถิ่นอะไรต่ออะไรกันมาเนี่ยผลมันออกมาแล้ว สถานะเดิมดีกว่า
ครับ
สถานะเดิมมั่นคงกว่า
ยังไม่มีสัญญาณใหม่
ครับครับ
แม้ว่ารอบหน้าพรรคประชาชนอาจจะได้เสียงมากขึ้นแต่ก็ยังไม่พอที่เราจะเห็นการเมืองพลิกขั้ว
ครับ คือหลายคนพูดถึงขนาดนี้
ครับ
ว่าพรรคประชาชนจะขึ้นมานะต้องแลนสไลด์ให้ได้
250ขึ้น
ครับแล้วเอาพรรคอื่นเข้ามาเสริมแต่ว่าตัวเองต้องตั้งหลักให้ได้250
สถานการณ์ตอนนี้คือพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเป็นศัตรูระหว่างกันเรียบร้อยแล้ว
แน่นอน
ไม่ใช่ขั้วเดียวกันแล้ว
ไม่
อันนี้คือศัตรูระหว่างกัน
ครับ
แกนนำพรรคแกนนำฝั่งหนึ่ง
แล้วยิ่งอ่านนี่
ก็คือประชาชนแกนนำฝั่งหนึ่งคือเพื่อไทย
ยิ่ง การแก้รัฐธรรมนูญเห็นไหมจริงไหวจริงพริบมันอยู่
ครับ
ประชาชน อาจจะแก้ไม่สำเร็จแต่ได้เครดิตมากกว่า
เพราะว่า
ว่าจริงใจมากกว่า
การเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนมันทำให้พรรคเพื่อไทยถูกบีบ
ครับ
ให้ต้องเร่งรีบ
ครับ
เร่งรีบจนมันร้อนรน
ครับ
สุดท้ายอย่างที่เห็นคือมันเละเทะไปเลยโดนตีตกกันแบบง่ายๆแล้วคนที่มีเหตุผลให้ตีตกก็ต้องฟังเหตุผลเขาด้วยเพราะมันก็น่ากังวลแทนเขาเหมือนกัน
พาต้าเรื่อง ครับ ครับ ครับ
การเมืองไทยมัน ชิงเหลี่ยมกัน มากมายมหาศาลจริงๆมันเป็นแบบนี้มานานแล้วหรือยังอาจารย์ที่พรรคประชาชนรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยมีความเก๋าเกมเหลือเกิน
เกมที่เล่นกันก็ไม่ใช่เกมใหม่อะนะ
ครับ
ก็ทำกันอยู่
แล้วทำไมมันไม่มีใครไปโจมตีพรรคประชาชนบ้างอะว่าไม่มีความจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญทำไมไม่รอจับมือกับเพื่อไทยให้รู้เรื่องจะไปชิงดีชิงเด่นกันทำไม
ก็แสดงให้เห็นว่าเพื่อไทยไม่จับด้วย
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเหรออ๋อเพราะมันก็มี 2ฉบับเนาะ
เพื่อ ก็พยายามชี้ให้เห็นว่าเพื่อไทยไม่มีหลักอะไรเลย
ตอนนี้เหมือนเดินตามเกมของ
ลมเพลลมพัดแล้วแต่พรรคร่วมรัฐบาล
หรือจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้อยากจะแก้ขนาดนั้นเพราะทางคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ออกมามี action
นี่ไง บางคนเขาชี้อย่างนี้บางคนเขาชี้ว่ามันจะแก้ทำไมล่ะในเมื่อ กฎเกณฑ์ทำให้เขาได้เปรียบอยู่เพราะกฎเกณฑ์เนี่ยทำให้เขาสามารถพลิกข้างกลายมาเป็นรัฐบาลได้
ครับ
ทั้งที่ได้ที่สองไม่ใช่ได้ที่หนึ่งแล้วกฎเกณฑ์ได้ทำให้ตัวเองได้เปรียบได้ประโยชน์เนี่ย
ครับ
จะไปแก้ทำไมอ่ะ
การตั้งข้อสังเกต
ครับ
ไปถึงท่าทีของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ต่อคำถามเรื่องความไม่จริงจังไม่ตั้งใจไม่จริงใจอะแหละ
ครับครับ ครับ ครับ
นะฮะในการแก้รัฐธรรมนูญอาจารย์มองท่าทีเรื่องนี้ของคุณอุ๊งอิ๊งว่ายังไงเพราะเงียบไปเลยหายไปเลย
คือต้องพูดตรงๆกันนะ
ครับ
ผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังเอาเป็นหลักไม่ได้ในเรื่องการเมือง บทที่ท่านแสดงออกนี่เป็นบทแสดงตามสคริปต์ถึง
เอาอย่างนี้ก็แสดงสคริปต์มีว่าไม่ต้องเล่นบทนี้
ไม่ต้องเน้นหนักบทนี้
แต่การที่สคริปต์มาบอกว่าไม่ต้องเล่นหนักบทนี้มันแปลว่าพรรคเพื่อไทยอะไรยังไงอาจารย์
ก็พอใจในสภาพที่เป็นอยู่เนี่ยมันแสดงอย่างนั้นตัวเองอาจจะบอกไม่พอใจ แต่คนมองก็พอนี่แสดงว่าพอใจสภาพที่เป็นอยู่
เพราะว่าถ้าไม่พอใจมันต้องทำอะไรมากกว่านี้
ครับครับ
นะฮะมันก็ต้องไปตั้งคำถามกับทางด้านของเพื่อไทยแล้วล่ะ
ครับครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นที่พรรคประชาชนเขาสะกิดมาถึงภาวะผู้นำของพรรคเพื่อไทยของนายกก็ไม่ผิดเลย
ครับ ไม่ผิดก็ชี้ให้เห็น ว่าไม่ได้มีความเป็นผู้นำเลย
ครับเรื่องความเป็นผู้นำเรื่องความเป็น leader ตรงนี้มันจะถูกยกเอาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมอาจารย์
แน่นอน
มีเรื่องไหนบ้างที่อาจารย์มองว่ามันไม่เป็น leader อะ
เรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องไอ้
แก้ call center ตัดไฟ
นี่ก็เหมือนกันครับ
ยึกยักยึกยือกันอยู่
ครับกว่าจะเดินหน้า
ลำวงกันอยู่
ครับ
แล้วสำหรับพรรคประชาชนล่ะอาจารย์รอบนี้ เป็นยังไงอาจารย์คิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเล่นบทได้ดุเดือดหรือว่ามีจุดอ่อนตรงไหนให้ต้องแก้ไขไหม
ก็จุดอ่อนตรงที่ว่าตัวหลักจริงๆไม่มีสิทธิ์ไปพูดในสภา
เอาแบบนี้นอกสภาพรรคประชาชนก็ได้เปรียบสิเพราะตัวหลักอาจจะเล่นนอกสภา
ในสภาเปิดมันต้องทำให้ได้ดิ
แต่ช่วงหลังเขาก็เงียบไปนะฮะคุณพิธาหลายต่อหลายคนเนี่ยหรือเขารอสภาเปิดแล้วเขามาช่วยกัน
ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเขาลดบทบาทเขาลงเพื่อให้ความเด่นไปอยู่ที่คนที่อยู่ในสภาป่ะ
คุณเทงหรือเปล่าเพราะว่าคุณเทงก็ต้องเล่นอยู่ข้างในแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะก็ต้องรอดู
ถ้าอภิปรายเสร็จเนี่ย สื่อสนใจเรื่องอภิปรายของใครนะถ้าสนใจตัวใหญ่ที่อยู่นอกสภาเนี่ยผิดความตั้งใจไปก็อยากจะให้ เห็นคนในระบบ
กับก็คือในระบบ
แสดงฝีมือ คุณเต้งเนี่ย
คุณเท้งในสภานี้แหละ
ครับครับ
ก็คืออันนี้มันคือโอกาสที่คนข้างในจะได้
คุณพระ
เจอจลาดแล้วล่ะ
ครับครับ
นี่จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งแรก
ของรุ่นใหม่ครับ
ของรุ่นใหม่ของคุณเท้งในฐานะหัวหน้าพรรค
ครับ ครับ
คิดว่าคุณเท้งจะจับเรื่องไหนมาพูดอาจารย์ว่า
โดยทั่วไปก็เปิดภาพใหญ่ก่อน
แน่นอน
ก็คือ เรื่องภาวะผู้นำอย่างที่คุณพูดถึงนั่นนะ
โอ้โหคุณเท้งน่าจะจับเรื่องนี้มาเลยก็รอดูไป
ครับ ครับ
แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้เพราะเดือนนี้แค่ยื่นเอง
ครับครับ
นะฮะก็เดี๋ยวก็ต้องรอแต่มั่นใจว่าการอภิปรายไม่ไว้
เดือนมีนา
วางใจรอบนี้มันจะมีการสั่นสะเทือนทางการเมือง อย่างแน่นอน
ครับ
ทั้งในเรื่องของขั้วรัฐบาลเองและในขั้วของฝ่ายค้านแต่ในส่วนของรัฐธรรมนูญที่หลายคนคาดหวังว่าเราจะได้ใช้กัน ในการเลือกตั้งปี 70 ขอบอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว
ไปไหน
นะฮะโอเคท่านผู้ชมครับการเมืองก็ดำเนินกันไปแบบนี้ สิ่งที่เราต้องจับตามองในอนาคตก็คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะซึ่ง อาจารย์เชื่อว่ามันจะกลายเป็นแผ่นดินไหวทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในขั้วอำนาจการเมืองไทยท่านผู้ชมจับตาดูกันไปพร้อมกันครับสำหรับวันนี้นะฮะเวลาของทางรายการหมดลงแล้วเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ